เย้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Unison League นั่นเองค่ะ เกมนี้นะคะเป็นเกม mobile นะคะที่สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลย ว้าว น่ารักสุดๆเลยใช่ไหมเป็นเกมแนว Real อาร์ พี จี นะคะ น่ารักสดใสสไตล์ญี่ปุ่นเลย Real ในที่นี้เนี่ยก็คือ Real Time นะคะ หมายความว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนๆพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าแป้งจะเล่นอยู่แล้วเพื่อนๆก็สามารถมาแจมได้ด้วยนะโว้นี่ยังไม่หมดนะคะ เพราะว่ายังมีระบบ Unison Attack ค่ะที่สามารถอัญเชิญสัตว์อสูรออกมาเป็นท่าไม้ตายได้แบบอลังการเลย แถมยังเพลิดเพลินไปกับการแต่งชุดแฟชั่นที่สามารถปรับได้กว่าล้านแบบเลย ว้าว สมแล้วนะคะที่เป็นเกมอันดับ top top ใน App Store ของญี่ปุ่นเลยค่ะ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปดูระบบอาชีพของเกมนี้กันดูดีกว่าค่ะ ให้กดไปที่เกียร์นะคะ แล้วก็ไปที่อาชีพ นี่จะสังเกตว่าอาชีพของเกมนี้นะคะ ก็จะมีเป็น mage ค่ะ เป็นนักดาบนะคะ เป็นหอก ธนู แล้วก็เป็นพระค่ะ และจะบอกว่าไม่ใช่เลือกได้แค่อาชีพเดียวนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นข้ามสายอาชีพได้ค่ะ อย่างแป้งเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็น mage อยู่ใช่ไหมคะ แป้งอยากจะเป็นพระด้วย ก็สามารถที่จะมาเรียนตรงนี้ได้ค่ะ ปึ๊บ กดเรียน skill กันเลย ฮึบ นี่เห็นไหมคะว่าแป้งก็สามารถเรียนได้เหมือนกัน เมื่อเรียนอาชีพรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองไปดูที่ skill ค่ะ จะสังเกตเห็นว่านี่ skill พระเนี่ยมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ค่ะ สมมติว่าแป้งเอามาแทนอันนี้นะ อ่า เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวพูดแล้วจะหาว่าขี้โม้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ นี่กดไปที่ quest เลยนะคะ แล้วก็กดไปที่ group quest ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็น quest ของแป้งนะคะ ที่แป้งได้ทำไว้ เอาล่ะ เริ่มปลดล็อกอันนี้กันเลย เริ่มการผจญภัยเลยค่ะ อ่า ตอนนี้แป้งเข้ามากลางคันนะคะ นี่มีเพื่อนๆของเราเนี่ยโจมตีอยู่พอดีเลย นี่ดูใช้ skill พระฮิว เห็นไหมฮิวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย สงสัยเนี่ยแป้งเป็นนักเวทอยู่แล้วนะคะ เลยทำให้พลังการโจมตีในด้านเวทเนี่ยเยอะตามไปด้วย ว้าว ขอบคุณมากนะเพื่อนที่ฮิวให้ ฮึบ นี่ท่าโจมตี ไหนเท่าไหร่แปดร้อยสุดยอดอะฮิวไปเพื่อนๆ เห็นตรงเกตนี้ไหมคะ อันนี้เนี่ยคือ Unison Attack เนี่ยค่ะที่เราจะสามารถกดเพื่ออัญเชิญเทพอสูรออกมาได้ค่ะ ว้าว ออกมาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นบอสค่ะหูยมังกรตัวนี้น่ารักจังเลย พวกแกกล้ามากนะที่มาถึงด่านนี้ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะลองให้เกจเม็ดเม็ดสีแดงๆของเพื่อนๆเนี่ยเต็มนะคะ แล้วเราจะกดพร้อมกันเลย เดี๋ยวขออธิบายการทำงานของเจ้า Unison Attack ก่อนนะคะ ซึ่ง Unison Attack เนี่ยเป็นการเรียกสัตว์อสูรออกมา แต่ละคนเนี่ยก็จะมีเทพสัตว์อสูรของตัวเองนะคะ แต่ละธาตุแต่ละธาตุไป แต่เงื่อนไขในการเรียกสัตว์อสูรตัวใหญ่ออกมาแบบอลังการแบบนี้เนี่ย ระบบเนี่ยก็จะคำนวณนะคะว่าธาตุไหนเยอะที่สุด แล้วก็จะเรียกอสูรตัวใหญ่ธาตุนั้นออกมาค่ะ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นธาตุไฟนะคะ ก็จะเป็นธาตุไฟแบบอลังการออกมาเลย เอาไฟไปกินซะไอเด็กน้อย อ่ะฮิวไปเพื่อนๆ เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าตายดิยังไม่ได้ยังไม่ได้ทันกด unison เดียวก่อนเพื่อนเพื่อนเออ อะไรกันเนี่ย ไอ้พวกบ้าไอ้นี่ติดผิดด้วย โอเคได้ของรางวัลค่ะแต่ละด่านเนี่ยก็จะได้ของรางวัลแตกต่างกันนะคะเคลียร์เอาล่ะมาดูดีกว่าว่าแป้งได้อะไรบ้าง ได้ผ้าปิดตานะคะได้อุ๊ยได้ธนูกระดูกด้วยซึ่งของพวกนี้เนี่ยถึงมันจะเลเวลน้อยนะคะแต่เราสามารถเอาไปปรับใช้เป็นชุดแฟชั่นได้ค่ะให้ เอ็ม วี พี กับเพื่อนๆเรียบร้อยโอ้เมื่อกี้พูดถึงชุดแฟชั่นนะคะตอนนี้เนี่ยคันไม้คันมืออยากจะแต่งตัวเต็มที่แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ตัวละครของเราค่ะจากนั้นเนี่ยก็ไปที่อุปกรณ์นะคะสังเกตเห็นคำว่าแฟชั่นตรงข้างบนไหมล่ะกดไปที่ตรงนี้เลยพอกดชุดแฟชั่นนะคะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนพวกทรงผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนี่อย่างนี้นะคะเป็นตาแบบดุดัน นี่ดุดันสีฟ้าสุดยอดแล้วแป้งเนี่ยเป็น mage นะคะแต่แป้งดันใส่ธนูได้ด้วยนี่ก็ลองใส่พวกนี้ได้นะคะเป็นชุดเอาเป็นชุดแบบไหนดี เอาเป็นชุดแบบ สีทองแวววาวอย่างนี้อันนี้เหมือนแบบพวกนักดาบมากเกินไปเนาะ อย่างนี้ดีกว่าเซ็กซี่ นี่ก็ได้ อ่าต่อไปนะคะก็เป็นหมวกค่ะนี่ใส่หมวกพระเข้าไปนะคะโคตรไม่เข้ากันเลยค่ะ <laughs> อะไรค่ะเพื่อนๆก็ลองไปแต่งกันดูนะคะสนุกแน่นอนค่ะส่วนใครเนี่ยอยากได้ชุดเทพๆนะคะแป้งแนะนำเลยให้ไปที่ตรงนี้ค่ะกาชาปอง นี่แต่ละวันเนี่ยก็จะสามารถเปิดได้หนึ่งครั้งนะคะเดี๋ยวแป้งลองเปิดดูดีกว่า หนึ่งครั้งฉันจะได้อะไรนะขอให้ฉันได้เทพๆหน่อยละกันชวงเป็นลูกสมุนน้อยนะคะส่วนข้างล่างนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นของที่เปิดออกมาแล้วจะได้ stat ดีๆค่ะตอนนี้เนี่ยแป้งถูกใจอันนี้มากเลยอะห้าสิบ gem ไม่รู้ล่ะลองเปิดดูหน่อยดีกว่าเผื่อได้ของเทพโอมของเทพจงบันเกิดแก่ข้าด้วยเถิด <laughs> วู้ฮู้ขอให้ได้สีแดงสีทองสีเรืองแสงวิตอนนี้เราได้เป็น rainbow ด้วย ว้าวได้ rainbow มาหนึ่งอันได้สีทองสองอันแล้วก็สีแดงหนึ่งอันนะคะอันแรกประเดิมด้วยไม้คทาค่ะโอ้โหสุดยอดต่อไปนะคะเป็นสีทอง โอ้โห ชุดแบบญี่ปุ่นสุดยอด และต่อไปนะคะดาบสีทองเรืองแสงวิบวับ อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่านี่โอ้โหชุดแบบฟรุ้งฟริ้งกระโปรงสั้น ต่อไปนะคะสีทอง โอ้โหอันนี้อย่างเท่ถ้าเป็นผู้ชายนี่คงเท่มากเลยนะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็น rare สุดๆค่ะเป็น ultra rare โอ้โหอัศวินเข้ากับอาชีพฉันมากเลยขอบคุณมากนะ <laughs> เห็นไหมเปิดแค่ทีเดียวเนี่ยได้ของ rare ตั้งหลายชิ้นแน่เมื่อเพื่อนๆได้ของเทพๆแล้วเนี่ยก็อย่าลืมอัปเกรดเจ้าของพวกนี้ด้วยนะคะโดยการตีบวกค่ะซึ่งแป้งเนี่ยก็จะเอาของที่ไม่ใช้นะคะแล้วก็เอามาตีแบบนี้ นี่ ว้าว สุดยอด เลเวลของชุดนะคะ หรือว่าของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะ up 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 แล้วก็จะทำให้ค่า stat เนี่ยเพิ่มขึ้นค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวแป้งขอเนรมิตตัวเองแป๊บหนึ่งนะคะ ปิ๊ง และยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบกิลด์ค่ะ มาเดี๋ยวแป้งจะลองสร้างกิลด์ดูนะคะ นี่คุณต้องการจะสร้างกิลด์ไหม ต้องการ โอเค เรียบร้อย เห็นไหมคะว่าแป้งก็จะมีกิลด์นะคะ เป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เก้า สี่ นะคะ ใครที่อยากจะเข้ากิลด์แป้งเนี่ยก็ลองสมัครมากันเยอะๆเนาะ ส่วนไอ้เจ้าตัวเล็กๆที่มันเดินตามอยู่เนี่ย ตัวนี้เนี่ยคะเป็นตัวหาของค่ะ ซึ่งใครเนี่ยอยากได้ของแรๆนะคะ ก็สามารถให้มันเนี่ยออกไปหาได้ค่ะ นี่เห็นไหมได้ของมาเต็มเลย ทาแดน ไม่เลวเลยทีเดียวเพื่อนยากนี่นะคะ เขาก็จะไปสำรวจค่ะ ซึ่งอยากจะให้สำรวจแบบไหนก็ได้ ส่วนแป้งเนี่ยชอบให้สำรวจแบบใช้เพชรนะคะ เพราะว่าแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยได้ของกลับมาเยอะแยะเลย จากนั้นเนี่ยก็ให้เลือกเพื่อนนะคะ ใครก็ได้ เอาคนนี้ละกัน อากิระ เอ๊จะไปสำรวจที่ไหนดีนะ ที่ไหนมีของดีๆ โอ้ ฉันเจอแล้วในปราสาทนี้นี่เอง เออ เดี๋ยวมานะเจ้านาย
ก่อนจะจากกันนะคะในวันนี้เนี่ยแป้งก็มาเล่นในโหมดของ Friend Quest ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาเพื่อนๆนะคะมาช่วยการโจมตีได้ด้วยนี่เอามาทุกคนเลยนะคะโหดูเพื่อนฉันดิเลเวลห้าสิบกว่า แต่งตัวฟรุ้งฟริ้งกันทุกคนเลย ดีนะเนี่ยมีเพื่อนเยอะและเก่งด้วยนะคะ เลยสามารถทำ quest อะไรก็ได้ นี่หกร้อยกว่าเองอะเนี่ยโหดูอันนี้ดิดูเคียวอันนี้ดิสวยมาก ทุกคนแต่งตัวแบบอลังการสุดๆเลยอะสงสัยแป้งเนี่ยต้องไป up level เราหาของให้มันมากกว่านี้อีกนะคะ อ่ะฮิวให้หน่อยละกัน ฟรึบทุกคนฉันฮิวแค่สองร้อยเองนะ <laughs> ฮิวได้กระจอกมาก <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปเอา skill เดิมมาแล้วนะคะ skill เดิมของแป้งเนี่ยเป็นสามารถใช้นะคะแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นค่ะ ว้าว ตอนนี้บอสมาแล้ว ฉันคือบอสต้นไม้จ้ะ <laughs> นี่นะคะ แป้งเจอตัวนี้เนี่ยบ่อยมากเลย เพราะว่าเคยไปช่วยเพื่อนหลายครั้งมากเลยนะคะ ในโอ้โหเพื่อนตี สองพันหกร้อยสิบ แกตีแรงไปไหนเนี่ยฮะ ไหนดูฉันตีบ้างสิ สามร้อย <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ยยังใช้ Unison ไม่ได้นะคะ ฮิวไปก่อนแล้วกันฟรึบทุกคนบอกไม่ต้องฮิวก็ได้มั้ง เลือดพวกเราก็ยังเต็มอยู่ โอ้ยบอสตัวนี้ตายแล้ว ว้ายตอนนี้บอสนะคะ ได้ใช้ skill กับเราค่ะ เป็นการห้ามไม่ให้ Unison นะคะ โอ้โห ตายแล้ว ฉันจะได้ Unison attack กับเขาไหมเนี่ย แถมยัง block skill ด้วย โอ้โห ไม่เป็นไร งั้นแกก็ตายไปด้วยท่าธรรมดาของฉันแล้วกันนะ สุดยอด ชนะแล้ว ได้เงินตั้งพันห้าแน่ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากเล่นเกมโดยที่ไม่เหงาเนี่ย แป้งแนะนำเกมนี้เลยนะคะ Unison League ใครอยากเล่นเนี่ยก็โหลดมาได้เลย มีทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากจะเล่นกับแป้งเนี่ยก็ add กันมาเยอะๆนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย